คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้าไม่เจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า ทุกท่านนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้เสมอมาค่ะ ตอนนี้เราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนเลยสำหรับคลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ แต่สำหรับคลิปดวงครึ่งปีหลังที่อาจารย์ทำพิเศษให้กับทุกท่านนะคะ อาจารย์ได้ทำไว้หลายสัปดาห์ก่อนแล้ว สามารถไปดูลิงก์ที่อาจารย์แปะด้านล่างเอาไว้ได้เลยนะคะแต่สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ที่จะเป็นพวกพี่หิน แล้วก็หินมงคลต่างๆเหล่านี้นะคะ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลยนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปดูได้นะคะ มีร่วม สองร้อย เกือบ สามร้อย episode นะคะะเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้อาจารย์ก็แปะลิงก์เอาไว้ด้วยเช่นกันนะคะ มีครบถ้วนใต้ description เลยนะอ่ะก็ช่วงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันมากๆ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆทั้งกายและใจนะคะ แล้วก็มีความสุขในการรับฟังรับชมคลิปนี้เป็นแนวทาง ดูอย่างมีสตินะคะ อย่านำไปงมงายนะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมดวงรายเดือนของคุณกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูดวงของท่านกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าไพ่พิฆเนศจะขึ้นอะไรบ้างสองใบนะ อย่างเช่นเดิมเลย กันราศีกันย์ Inner knowing beginning โอเค Six of Pentacles, The Magician, The Hierophant, Eight of Wands, Two of Cups, The Tower, The Death, The Empress, The World, Ten of Wands, Seven of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Eight of Swords โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคุณขึ้นสวยมากนะ มันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ การพัฒนาตน แต่คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะ ชาวราศีกันย์ เพราะว่าพลังงานของคุณช่วงนี้เนี่ย ค่อนข้างมีแรงฮึดสู้ ไฟแรงสูงนะ ต้องบอกแบบนี้ ไฟแรงสูงของแท้เลยนะคะ แต่ในขณะเดียวก็แฝงไปด้วยความว่าสติและปัญญาของคุณมีอยู่ครบอยู่อยู่เลยนะคะ คือเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณทำอะไรก็ตามแต่คุณอาจจะแบบ มีแรงมุ่งมั่น แล้วก็มีแรงฮึดสู้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีสติทุกๆย่างก้าวในการทำอะไรก็ตามแต่จะยิ่งดีต่อตัวคุณแต่จริงๆคุณก็มีอยู่แล้วนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสมองของคุณดีมากๆหรือว่าความจำอาจจะดีหรือว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะมีคนยอมรับในฝีมือหรือศักยภาพในการทำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรียนการทำงานหรือหาเงินมากยิ่งขึ้นนะคะประหนึ่งว่าคุณอาจจะเป็นไอดอลสำหรับหลายๆคนก็เป็นได้บางท่านนะคะอาจจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำมีคนรู้จักคุณมากขึ้นหรือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณลุยแหลกแล้วคุณจะได้รับชัยชนะมากๆอ่าแล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาเรียนรู้นิสัยคนเรามีทั้งดีไม่ดีปะปนเหมือนอาจจะเจอ ธาตุแท้ของคนก็ได้อ่าเป็นได้หมดเลยเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะเข้าใจ ชีวิตมากขึ้นมีประสบการณ์ได้รับบทเรียนหรือเพิ่งผ่านบทเรียนที่ราคาแพงมาก็เป็นได้และตอนนี้มันอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่คุณจะได้เริ่มต้นตัวคุณเองใหม่หรือเริ่มต้นชีวิตใหม่บางท่านอาจจะจบจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีจบจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่จบจากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันมัน out of date แล้วอ่ะมันไม่มันมันไม่อัปเดตอ่ะเหมือนเหมือนจบลงไปแล้วตอนนี้ชีวิตของคุณมันเหมือนอัปเดตมากยิ่งขึ้นอัพเวอร์ชันมากยิ่งขึ้นเหมือนอัพมือถืออะไรประมาณนี้นะคะอ่าแล้วก็พลังงานของคุณขึ้นดีมากในเรื่องแบบเรื่องเรื่องเรื่องแบบการเรียนรู้อ่ะมันเด่นมากจริงๆนะเรื่องนี้นะอ่าแล้วก็คุณมีอำนาจมีบารมีมีคนคอย support ดีดีมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมถึงคุณเป็น เป็นที่รักเป็นที่เมตตานะบางท่านอาจจะแปลว่าคุณไปช่วยเหลือใครก็ตามแต่คุณก็จะได้รับแบบการชื่นชมหรือบุญกุศลตรงนั้นมันจะมาตอบแทนเราหรืออาจจะเป็นได้ว่ามีคนคอยมาช่วยเหลือเราหรือ support เราเราก็ไม่ควรจะลืมบุญคุณของเขาเท่านั้นเองนะคะโดยภาพรวมคือเลิศมากตั้งแต่ต้นเลยนะคะเริ่มต้นมาก็ดีเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Eight of Pentacles ขึ้นมานะคะ Nine of Pentacles นะ อ่ะ King of Swords The Chariot โอ้ไพ่ขึ้นสวยจริงๆนะคะ The Strength โอ้ไพ่ดีมากไพ่ดีมากราศีกันย์ดวงของคุณขึ้นทะยานมากนะคะแต่อาจารย์บอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อถอยเด็ดขาดนะคะฉะนั้นเดินทางสายกลางจะดีที่สุดไม่มากไม่น้อยเกินไปช่วงนี้นะคะบางท่านอาจจะแปลว่าได้ออกจากงานประจำอ่า แล้วก็ไปทำเป็นงานเสริม งานเสริมกลายเป็นอาชีพหลักก็มีสำหรับบางท่าน บางท่านอาจจะแปลว่าลาออกจากงานประจำไปไปสร้างบริษัทก็เป็นได้นะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าขยายกิจการขยายบริษัท บางท่านมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น มีการก้าวกระโดดในชีวิตมากขึ้น เห็นไหมสติปัญญาดี ช่วงนี้คุณอาจจะแบบมีอำนาจในการควบคุมคนนะคะ หรือว่าสั่งการคนได้ดี หรือว่าแบ่งงานได้เก่ง วางแผนได้เก่ง อุ้ยเลิศอะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วจริงๆนะ อย่างเดียวเลยก็ขอให้คุณอดทนพยายาม เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีงานที่วิ่งเข้าชนเยอะ ทำงานมือเป็นระวิง บางท่านอาจจะแปลว่ามีอาชีพหลัก มีอาชีพเสริม มีเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทางเพิ่มมากขึ้น หรือว่ามีหลากหลายช่องทางที่ต้องได้ทำงานมากยิ่งขึ้นน่ะ แล้วก็รวมถึงบางท่านอาจจะมีคนแบบดึงตัวคุณไปทำงานอีกหลากหลายที่ก็ได้นะคะ ช่วงนี้คุณแบบมีความชายมากนะคะ มีความเปล่งประกายมากๆจริงๆนะ อ่า แล้วก็อีกหนึ่งอย่างบางท่านอาจจะโชคดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณทำอะไรก็อุ๊ยเป็นที่ยอมรับจริงๆอ่ะโอ้ดีมาก แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคุณคือคือมันเหมือนกับว่าคุณบางท่านอาจจะแบบเอ่อมีมีตำแหน่งเพิ่มมากขึ้นเหมือนเหมือนแบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าบางท่านอาจจะได้รับการมอบหมายในเรื่องงานที่มันมั่นคงมากขึ้น หรือว่าเป็นการรับ งานที่แบบส่งต่อจากอีกบุคคลหนึ่งแล้วคุณเองทำได้ดีมากกว่าเขาอะไรเงี้ย คือดวงของคุณเด่นมากจริงๆ อาจารย์ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะ พูดมากเจ็บคอนะคะ <laughs> จริงๆ มันดี เลิศมากนะคะ เลยบอกว่าผ่านฉลุยราบรื่นราบเรียบมาก อดทนพยายามเท่านั้น ขอแค่คำเดียวนะคะ แล้วมีสติให้มากๆ เพราะจริงๆ คุณมีอยู่แล้ว คุณเก่งอยู่แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ถ้าใครยิ่งสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือโดยเฉพาะยิ่งการนั่งสมาธินะ บอกเลยคุณทำอะไรก็ตามแต่นะ คุณไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะเกิดอุปสรรค เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นเป็นความราบรื่นที่คุณจะได้รับแล้วคุณจะเจอความสุขแล้วก็ความสงบมากๆในช่วงนี้นะคะ คือมันไปเรื่อยๆ บางท่านอาจจะแปลว่าทำงานแล้วเงินเดือนมัน fix อยู่ หรือว่าทำงานแบบเดิมๆ routine เดิมๆ แต่ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครมาว่าเราไม่มีอะไร คือมันออกออกแนวแบบ หลั่นล้ามากอะช่วงนี้ชิลๆสบายๆตามสไตล์ของเราก็เป็นได้นะคะ เหมือนแบบมันเป็นงานที่เราเคยผ่านมาแล้วประสบการณ์เราเคยเจอมาแล้ว โดยโดยภาพรวมคือดีมากดีจริงๆ มันดีอะ <laughs> อ่ะต่อนะคะสำหรับ การเรียนเป็นไงบ้างล่ะ Four of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles นะ แล้วก็ Knight of Cups The Wheel of Fortune สำหรับเรื่องเรียนดี ดีด้วยเช่นกัน โอ้ตาย ทำไมดวงมันขึ้นขนาดนี้ ราศีกันย์ที่กิ่งฟ้าย้ายไปอยู่ราศีกันย์ด้วยนะคะ <laughs> ช่วงนี้ในเรื่องการเรียนบางท่านอาจจะแปลว่าต้องเสียเงินเพื่อเรียนพิเศษเพิ่มเติม บางท่านอาจจะแปลว่ามีการเรียนรู้อ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้น แล้วคุณจะมีโอกาสทำสำเร็จ เพราะบางท่านอาจจะแปลว่าได้คะแนนดีสอบผ่านสอบได้ หรือว่ามันแปลว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการที่เรียนรู้การกอบโกยอ่ากบกอบโกยความรู้ก็เป็นได้ แต่โดยภาพรวมคือมันเหมือนกับว่าถ้าคุณอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีโอกาสที่จะ ผ่านฉลุยอะดีมากๆ หรือช่วงนี้เนี่ยความคิดของคุณค่อนข้างที่จะแบบเหมือนจำอะไรได้ง่าย อ่านแล้วมันเข้าหัวนะคะ อ่านแล้วมันเข้าใจ หรือว่าอาจจะมีคนคอยแนะนำ เอ่อ หรือว่าเจอคนที่แบบแนะนำให้แบบ แบบเลยมีแรงกระตุ้นทำให้เราได้แบบเรียนรู้อะไรมากขึ้น หรือว่าจำได้ง่ายมากขึ้น หรือว่าคุณเองอาจจะมีคนบางคนแบบคอยกระตุ้นเราอยู่ตลอดเวลา คอยให้กำลังใจคอยผลักดันเราดีมากๆค่ะ ดีจริงๆนะคะ บางท่านอาจจะมีการเรียนแบบ เรียนภาษาเพิ่มเติมก็ได้ บางท่านถ้าสมมติว่าตอนนี้บางบางประเทศมันเปิดให้ให้เราเดินทางไปเมืองนอกได้ บางคนอาจจะรอไปเรียนต่อต่างๆ ก็คือไปได้นะคะ ถ้าคุณคิดจะไปก็ดูดีแล้วกัน เนื่องจากยังมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่ก็จริงนะคะ แต่บางท่านอาจจะมีโอกาสได้ไป เพราะว่าบางท่านมันตอนนี้มันเหมือนบางประเทศมันมันให้ให้ไปแล้วเนาะแต่บางท่านเนี่ยถ้าสมมติคุณยังไม่พร้อมที่จะไปก็ เรียน เรียนศึกษาทางสื่อออนไลน์ไปก่อน หรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นไปก่อน รอที่จะไปเมืองนอกก็เป็นได้ เพราะบางท่านเนี่ยได้ดีที่ต่างประเทศ บางท่านอาจจะแปลว่าเรียนภาษาเพิ่มแล้วมันดีมากช่วงนี้ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ช่วงนี้เลิศมากๆ ดีมากๆ บางท่านอาจจะเรียนต่อเป็นญาโท ปริญญาตรี ปริญญาตรีอีกใบนึงก็ได้ ปริญญาเอกอะไรก็ตามแต่ดีหมดเลย ทำได้เลย ดีมากๆ เงินพร้อมใจพร้อมเวลาพร้อมทำได้เลย <laughs> สำคัญที่เงินนะตอนนี้บางทีนะคะ แต่บางท่านอาจจะโชคดีได้ทุนการศึกษาก็ได้ เลิศ ดี ดีมากๆ การเรียนแบบ เอาง่ายๆนะ ราศีกันเหมือนยืนหนึ่งนะ ช่วงนี้ <laughs> อ่ะ เรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงินนะคะ Judgment ขึ้นมา Two of Pentacles นะคะ King of Cups อ่ะ Four of Swords นะ แล้วก็ Seven of Wands ขออีกใบหนึ่งนะคะ ในเรื่องการเงินของคุณเนี่ย ถือว่ามันหมุนเงินคล่องอยู่นะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีการขยับขยาย มีการเปลี่ยนแปลง มีการซ่อมแซม มีการซื้ออะไรใหม่ๆเข้ามา เพราะว่าพลังงานขึ้นว่าใหม่ๆ บางท่านอาจจะแปลว่ามีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัย บางท่านอาจจะแปลว่าขยายห้อง เรโนเวทห้อง อ่า บางท่านอาจจะแปลว่าหมดเงินไปการเสริมสวยเสริมหล่อหรือศัลยกรรมก็ได้นะคะ แต่ก็ให้เรามาระวังอีกหนึ่งอย่างก็คือบางทีบางครั้งหมดเงินไปกับเรื่องสุขภาพของตัวเราเองหรือว่าคนในครอบครัว อันนี้คือทำนายโดยภาพรวมนะ อย่าเอาไปเครียดอยู่ดีนะคะ อ่า แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือช่วงนี้เงินของคุณหามาได้เรื่อยๆ แต่ก็อาจจะมีเหตุต้องออกไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เราบอกว่ามีสติในการใช้ตังค์ให้มากๆนะคะ เพราะว่าจริงๆเรื่องงานกับเรื่องเรียนของคุณมันขึ้นมากนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าในเรื่องงานของคุณมีงานวิ่งเข้าชนอยู่แล้ว หรือบางท่านอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งงาน เลยบอกว่าช่วงนี้เนี่ยรับรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถนะ รับเงินจากความสามารถของคุณนะ อ่า ดีมากๆเลยนะ แล้วก็พลังงานของคุณอีกหนึ่งอย่างก็คือช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์นะคะ ถ้าไม่จำเป็น เพราะมีโอกาสที่จะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ แล้วก็ถ้าจะร่วมลงทุนกับใคร ถามว่ามันลงทุนได้ไหมก็ได้ แต่ต้องมีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายจะได้ไม่มีปัญหาตามมา เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่ามีผลประโยชน์ที่จะเข้ามาอยู่เหมือนกันสำหรับบางท่านนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเรื่องผลประโยชน์ด้วยเช่นกันนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยจะซื้อของออนไลน์ คุณเองก็ต้องดูดีๆว่าร้านนั้นไว้ใจได้ไหมอ่าหรือว่าของตรงปกไหมมันอาจจะมันมันมันต้องดูรีวิวบ้างนิดนึงนะคะ แต่อาจารย์มองว่าเอ่อถ้าคุณจะช้อปปิ้งออนไลน์อะไรก็ตามแต่ดูดีๆ ดูร้านที่ไว้ใจได้ อันนี้เป็นคำเตือน ถ้าเรา ระมัดระวังอยู่บนความไม่ประมาท มันก็จะไม่เกิดขึ้นการดูดวง ไม่ใช่ไปตามดวงหรือไปเครียดตามดวงไม่ใช่นะคะ ต้องอยู่เหนือดวง และอันนี้มันยิ่งเป็นการทำนายโดยภาพรวมด้วย เราเราเรามาระวังเอาไว้มันก็ไม่เสียหลายอะไรนะคะ มันจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นแต่เราระวังเอาไว้อย่างมีสติมันก็โอเคนะคะ ในกรณีของบางท่านนะคะ ที่อาจจะเพิ่งผ่านงานสีดำมาอาจารย์ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าหมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่น ในเรื่องงานสีดำก็ได้หรือว่ามันมันมันเราประสบกับตัวเองก็ตามนะคะ แต่ก็เอาเป็นว่าพลังงานช่วงนี้มันมันเหมือนใช้เงินไปกับสิ่งที่อาจารย์มองกลับมาว่ามันจำเป็น บางท่านอาจจะให้เงินกับบุตรกับลูกอะไรอย่างเงี้ยหรือค่าเล่าเรียนนะคะ หรือว่าน้องหมาน้องแมวเป็นได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องเอาเงินไปอุปการะผู้อื่นก็ได้ แต่อาจารย์ก็มองว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องเงินค่ะ มันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะอ่าหมุนแต่แต่ช่วงนี้อาจจะหมุนเงินแบบเออเขาเรียกว่าเยอะนิดนึงเท่านั้นเองนะโอเค เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วก็ประหยัดนิดนึงมีสติในการใช้เงินนิดนึงด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะเรามาดูต่อนะสำหรับคนโสดเอาโสดสนิทก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง Happy Squirrel ขึ้นมาเป็นไพ่ใบพิเศษนะคะ Ace of Cups ขึ้นมา Nine of Swords ขึ้นมานะคะ Temperance ขออีกใบหนึ่งนะอ๋อต้องบอกก่อนว่าจริงๆนะ คือคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูง บางท่านอาจจะเจอผ่านสื่อออนไลน์ บางท่านอาจจะแปลว่าเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่น หรือเป็นคนที่อยู่ไกลกัน อาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดน หรือเป็นคนไทยที่อยู่คนละจังหวัดก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะสำหรับคุณแต่ มันมีปะปนเข้ามาทั้งดีและไม่ดี คนที่เข้ามาอาจจะมีคนที่แบบเจ้าชู้อ่าหรือว่าเราอาจจะชอบแนว bad boy bad girl อะไรเงี้ย <laughs> ก็ว่ากันไป แต่มันเหมือนกับว่าเป็นคนที่ยังผ่านมาแล้วก็อาจจะผ่านไป หรือเป็นคนที่คุยกันขำๆคุยกันเล่นๆ ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจอ่ะมันมันมีได้ มันมีเข้ามาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าถามว่าตกลงปรงใจกับใครไหมช่วงนี้ยังนะคะ หรืออาจจะแปลว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา อาจจะเจอคนที่มาชอบเราหรือแอบชอบเรา หรือว่าอาจจะแปลว่าเราไปแอบชอบเขานะคะ แล้วเขาอาจจะแบบมีอะไรบางอย่างแบบปฏิกิริยากลับมาหาเราว่าเออก็โอเคนะ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษานะคะ เพราะช่วงนี้จริงๆ บางท่านถ้าเจอผ่านสื่อออนไลน์ก็ขอให้คุณสแกนคนดีๆ สแกนสแกนหมายถึงว่าอะไรค่อยๆดูเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนไว้ใจได้ ถึงแม้จะแบบออนไลน์หรือว่าเจอตัวเป็นๆก็ตามแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไว้ใจได้นะคะ มีสติในเรื่องความรักให้มากๆ แล้วคุณจะมีความสุข อย่าลืมว่าต้องรักและเคารพตัวเราเอง เมื่อไหร่ที่เรารักและเคารพตัวเราเองอาจารย์เชื่อว่าคนดีๆจะเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ แต่อย่างที่บอกจริงๆพลังงานแบบนี้มันเหมือนกับว่ามันต้องมีสังคม สังคมออนไลน์ได้แต่ก็ดูดีๆด้วย แต่ถ้าเป็นสังคมในช่วงนี้บางครั้งอาจจะบอกอาจารย์คะ สถานการณ์โควิดจะมีสังคมยังไง คือมันเป็นเป็นกรณีที่อาจจะเป็นเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็ได้ หรือว่าเจอในสังคมที่แบบบางท่านอาจจะเรียนมหาลัยหรือว่าทำงานอาจจะเจอก็ได้ มันจะเป็นลักษณะนี้อยู่แล้วนะคะ แต่โดยภาพรวมคือมันเป็นคำว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ แต่อย่าเพิ่งตกลงปรงใจกับใคร ดูนานๆ ช้าลงนิดหนึ่งนะคะ อ่ะเรามาดูต่อสำหรับคนโสดที่มีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ Ten of Cups ขึ้นมา Page of Swords ขึ้นมา The High Priestess นะคะ uh, The Hermit ขออีกใบหนึ่งมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์คือชอบมากขึ้น รู้สึกดีกันมากขึ้น แต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีคนคุยมากมากมากกว่าเดิมอีกอะค่ะเหมือนมีคนเข้ามาอีกให้เราเลือกนะคะ คือจริงๆ บางท่านถ้าคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วต่างคนต่างชอบกันจริง ๆนะคะ อาจารย์กลับมองว่ามันมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักสูงมากๆ ต้องเรียกว่าสูงนะคะ แต่ถ้าในกรณีบางท่านอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย คุยกัน ระยะเวลาหนึ่งแต่ไม่ได้คุยกันแบบมากมายอ่าหรือว่าแบบคุยกันหายๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอะไรเงี้ย ลักษณะนี้มันแปลว่าอาจจะยังไม่ใช่นะคะ มันอาจจะแปลว่าต้องมีคนอื่นเข้ามาอยู่ให้มาให้เลือกมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะหนึ่งอย่างนะที่อาจารย์บอกให้เรามาระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามารักษาศีลธรรมด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะ เพราะว่าพลังงานของคุณมันอาจจะแบบมีการแบบดึงดูด คุณมีเสน่ห์มากนะเอาจริงๆ แต่บางทีมันดึงดูดทั้งคนที่แบบโอเคแล้วไม่โอเคเข้ามาด้วยไง ก็เลยบอกว่าต้องดูคนนานๆ ไม่ต้องรีบร้อน แต่มันจะมีโอกาสที่จะมีคนดีๆ ที่เหมาะสมเข้ามาหาตัวคุณ หรือเขาจะแสดงตัวชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือเราจะตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าก็ขอให้คุณสมหวังความรักเจอคนดีๆ คนที่มันไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปนะคะอ่ะเรามาดูต่อนะคะ สำหรับ คนที่มีแฟนหรือแต่งงานแล้วหรือมีคู่นั่นเองนะคะ อาจารย์จะรวบยอดดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง Five of Swords Ten of Pentacles The Hangman อืม Justice ขออีกใบ โอเค Six of Cups ต้องบอกแบบนี้นะ ในกรณีของคุณทั้งคนที่มีคู่ก็คือคนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานแล้ว บางท่านนะคะ บางบางท่านอาจจะเจอในกรณีที่แบบ เฮ้ย มีแฟนเก่าพยายามกลับมาคุยกับเราหรือเปล่านะคะ เราก็มีคู่อยู่แล้วนะ แต่มันมีคนเดิมๆ คนเก่าๆ พยายามที่จะกลับมาคุยทำความรู้จักกับเราอีกรอบนึง มาจีบหรือมาในสถานะเพื่อนก็ตามแต่ คือให้เรามาระวังแล้วก็เกรงใจคู่ของเราด้วยละกันเนาะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาแต่พลังงานของคุณนะคะหนึ่งอย่างก็คือจริงๆมันยังรักกันดีอยู่ยังไปจากกันไม่ได้หรอกนะเอ่อยังเป็นความรักที่ก็ถือว่ามั่นคงไปเรื่อยๆแต่มันก็ต้องระมัดระวังเรื่องอีโก้สูงก็คือหมายถึงว่าบางทีบางครั้งการที่เป็นคนรักกันน่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่คู่แข่งกันไม่ต้องแข่งกันทะเลาะกันจนกระทั่งเราต้องชนะเราต้องเป็นที่หนึ่งไม่ใช่นะคะบางทีบางครั้งการให้อภัยซึ่งกันและกันมันนั่นคือชีวิตที่ควรจะเป็นนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าบางทีบางครั้งเนี่ยทะเลาะกันต้องการเอาชนะกันทะเลาะเรื่องเดิมๆเอาอดีตมาตีกันอะไรโอ้เนี่ยให้เรามาระวังตรงจุดนี้แต่ถ้าคุณทั้งสองคนไม่มีปัญหากันรักกันดีไม่มีปัญหาอาจารย์ดีใจด้วยแต่ถ้ามันมีปัญหาให้นึกถึงวันเก่าๆที่แบบคุณรักกันนึกถึงวันดีๆที่ทำให้กันและกันแล้วมันจะดีขึ้นนะคะแล้วก็มีสติในในในเรื่องแบบการคุยกันนิดนึงอย่าใช้คำพูดที่เป็น คำคำพูดกระโชกโฮกฮากหรือว่าคำพูดที่รุนแรงมันทำให้เกิดแผลแผลใจซึ่งกันและกันได้เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าบางทีบางครั้งมันเก็บสะสมจนกระทั่งบางทีวันหนึ่งมันระเบิดตุ้มเป็นโคโค่ครันช์ขึ้นมามันก็อันตรายนะคะอ่ะแต่บางท่านในกรณีบางท่านที่มีปัญหากันอยู่แล้วตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรในเรื่องแบบ เรื่อง เอ่อเรียกว่าขึ้นลงขึ้นศาลแล้วกันนะคะนู่นนี่นั่นเรียกร้องอะไรก็ตามแต่นะคะก็ถ้าสมมติเราไม่ได้ผิดนะคะมันก็ทุกอย่างมันก็แปลว่าเราชนะคดีก็ได้นะคะแต่ถ้าเราผิดก็เป็นไปตามนั้นนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าทำยังไงได้อย่างนั้นอืม แต่ต้องบอกแบบนี้นะว่าพลังงานของบางท่านที่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันเหมือนแบบเหมือนเป็นคนในครอบครัวในเชิงที่แบบเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนเหมือนแฟนอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันจะอยู่ได้ทนมากกว่าต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าอยู่ด้วยความเข้าใจอาจารย์พูดเลยว่าอยู่กันทนแน่นอนถึงมีปัญหาอะไรจะแก้ไขกันได้และจะเข้าใจกันดีนะคะแต่ถ้าคุณอยู่แบบ แบบ ออกคำสั่งเป็นแฟนกันที่แบบออกคำสั่งอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะมันจะกลายเป็นว่ามันจะสร้างบาดแผลในใจเรื่อยๆนะคะมันจะลึกลงไปเรื่อยๆให้เรามาระวังตรงจุดนี้แต่นอกนั้นอย่างที่บอกก็คือโอเคนะหายห่วงหายห่วงนะคะแต่ในกรณีบางคนที่อยู่ไกลกันเรียกว่า long distance relationship นะคะอยู่ไกลกันมากๆช่วงนี้ให้กระชับความสัมพันธ์โทรหากันบ่อยๆพิมพ์หากันบ้างนะคะมันจะดียิ่งขึ้นเพราะว่าช่วงนี้จริงๆบางคนอยู่ไกลกันจะคิดถึงกันมากขึ้นนะคะรู้สึกว่าโหยหาหากันมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพเราเป็นยังไงบ้างนะคะที่หลักๆเลยนะคะของคุณคือเรื่องระบบสายตาเรื่องความเครียดความวิตกจริตสภาวะความเครียดมันอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวเราแต่ถ้าบางคนป่วยอยู่หรือไม่สบายที่เป็นโรคที่ยังพอรักษาหายได้ก็มีโอกาสที่จะบรรเทาลงหรืออาหารอาการหายเป็นปลิดทิ้งเลยหรือว่า เขาเรียกว่าเอ่อเรียกว่าได้รับข่าวดีในเรื่องสุขภาพแล้วกันว่าสุขภาพดีขึ้นประมาณนี้นะคะแต่ช่วงนี้ให้เรามาระวังเรื่องความเครียดเนี่ยมันเหมือนกับว่าส่วนมากของคุณเนี่ยมันมันเป็นแค่ระบบในเรื่องคำว่าจิตใจซะส่วนใหญ่แล้วก็สายตาตาแห้งหรือว่าตากุ้งยิงหรือว่ามันแปลว่าปวดขมับเบ้าตามันจะเป็นอารมณ์นี้ซะส่วนใหญ่นะคะหรือสายตาเปลี่ยนอืมหรือว่าบางทีบางครั้งอะไรเข้าตาฝุ่นเข้าตาตาแดงอะไรเงี้ยให้เรามาระวังละกันนอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ สำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมขาวและดำเหมือนหยินหยางนะคะพ่อแม่ที่ดีมากๆก็มีพ่อแม่ที่เราเห็นได้ตามข่าวที่น่ากลัวก็มีฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวแต่ถ้าอย่างกรณีของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีพ่อแม่ที่ดีมากๆอาจารย์ก็จะดูแลพ่อแม่อันดับต้นเลยแล้วก็ อาจารย์จะเรียกว่าพระในบ้านถ้าในพระในบ้านถ้าอาจารย์ยังดูแลไม่ดียัง take care ไม่ดีอาจารย์จะไม่ทำบุญนอกบ้านแต่ถ้าเราดูแลดีแล้วทำบุญนอกบ้านได้เลยนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านอาจารย์แนะนำให้ทุนทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวก ทุนการศึกษาของเด็กนะคะที่แบบยากไร้จะยิ่งดีนะคะโอนเงินสมทบอะไรพวกนี้มันน่าจะมีนะลองไปหาดูเอาละกันนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องการนั่งสมาธิและการสวดมนต์พลังงานของคุณเอาจริงๆนะมัน มันไม่มีอะไรมากมาย แค่สวดมนต์นั่งสมาธิถ้าถ้าถ้าไหวนะ ในกรณีเอ่อบางคนอยากสวดมนต์นั่งสมาธิบทสวดมนต์อาจารย์แปะไว้ให้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้าน แล้วก็นั่งสมาธิสักหนึ่งนาทีห้านาทีต่อวันหรือมากกว่านั้น ค่อยๆทบไปเรื่อยๆ มีคนที่แบบฝึกสมาธิอะไรเงี้ยในใน YouTube ลองดูนะคะ มันมันจะมีวิธีเทคนิคอะไรต่างๆ ลองไปหาดูนะ แต่ถ้าบางท่านไม่สะดวกใจจริงๆ หรือว่าไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้นะคะวาดรูปวาดเขียนถัก knitting นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการแบบฟังเพลงบำบัดเพลงเพลงแบบธรรมชาติใน YouTube มันจะมีเพลงแบบเยอะแยะมากมายของต่างประเทศของไทยก็มีนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ บางท่านอาจจะชอบนะคะอ่าหรือว่า หากิจกรรมยังไงก็ได้ให้เกิดสมาธิ หรือว่า social detox ก็คือละจากสื่อโซเชียลมาทำกิจกรรมที่เหลืองานอดิเรกที่เราชอบก็ได้ มันมีหลากหลายอย่างที่เราสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าจริงๆ ช่วงนี้ของคุณอะเอาจริงดวงของคุณถ้าสมมติคุณมีสมาธิมีสติมากๆ ทุกอย่างราบรื่นราบเรียบขอแค่นี้นะคะ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จไม่ว่าจะเป็นโอนเงินหรือสวดมนต์นั่งสมาธิกรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดี บทกรวดน้ำหาได้ใน Google มีมากมายมีทั้งบทยาวบทสั้นนะคะสำหรับเ เรื่องอื่นๆ อาจารย์ไม่มีอะไรจะต้องเตือนคุณนะ จริงๆ พลังงานคุณขึ้นสวยอยู่แล้วนะคะทำความดีแล้วกัน แล้วสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณนะคะทำความดีโดยที่เราเองต้องไม่เดือดร้อนด้วย เดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อยเกินไป ก็คืออย่าเป็นคนดีจนกระทั่งคนเอาเปรียบเราเบียดเบียนเรา เรามีความทุกข์เกิดความทุกข์ก็ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนดีในระดับที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ใส่ร้ายป้ายสีไม่ว่าใครนะคะ ไม่ว่าเป็นทางใดทางหนึ่งก็ตามแต่อาจารย์เชื่อว่าคุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าคนทำชั่วยังไงได้ดีไม่มีนะคะ คนทำชั่วได้ดีไม่มี เมื่อถึงเวลากฎแห่งกรรม ยังไงก็ยุติธรรมเสมอ อยู่ที่ว่ามันจะมาช้าหรือเร็วเท่านั้นเองนะคะอ่ะฉะนั้นขอให้คุณมีความสุขมากรักษาสุขภาพทั้งกายและใจด้วยนะคะ ดวงของคุณปังปุริเย่มากค่ะ โอเค ขอจบคำทำนายในเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ